สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้เรามาถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ เป็นหัวข้อที่เป็นคำถาม ของคนในสังคมในปัจจุบันนี้มากมายนะคะ หัวข้อนี้ก็คือเรื่องของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะหรือบางทีเราเรียกว่า รักร่วมเพศ หรือบางทีเราก็เรียกว่า แอล จี บี ที ค่ะ เราจะมาดูด้วยกันนะคะว่า แอล จี บี ที เนี่ยมันมาจากคำว่าอะไรบ้างนะคะ L ตัวแรกนี่ค่ะมาจากคำว่า lesbian ค่ะ lesbian ก็คือหญิงรักหญิงนะคะ lesbian ส่วน G ตัวที่สองนะคะก็มาจากคำว่า gay ค่ะ gay ก็คือชายรักชายนะคะ ตัวที่สามตัว B นะคะมาจากคำว่า bisexual นะคะ bisexual อันนี้เนี่ยก็มาจากคำว่าคนที่สามารถรักได้ทั้งหญิงและรักได้ทั้งชายนะคะก็เป็นสองเพศ ในคนคนเดียวกันนะคะ ส่วน T นั้นก็มาจากคำว่า transgender ค่ะ transgender นะคะ มีความหมายว่า เป็นคนที่แปลงเพศนะคะเป็นคนที่ข้ามเพศ เราจะเห็นว่า มีผู้ชายที่ ต้องการเป็นผู้หญิง แล้วก็ไปแปลงเพศ เพื่อที่จะเป็นให้เหมือนผู้หญิงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คนเหล่านี้เราเรียกว่า transgender ค่ะนะคะ แล้วอีกคำหนึ่งนะคะที่เพิ่มมาคำว่า Q นะคะ แอล จี บี ที คิว คำว่า Q ก็จะมาจากคำว่า queer นะคะหรือคำว่า question นะคือปัญหาและคำถาม ว่าคนเหล่านี้จะมีคำถามและปัญหาที่ตามมานะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมีคำถามมากมายเหมือนกันที่จะถาม เพราะว่าหลายคนก็อยากจะถามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ บางคนก็อยากจะถามว่าเรื่องการผิดเพศนั้นนะคะเป็นเรื่องที่ ผิด อย่างที่หลายๆคนคิด อย่างนั้นหรือ การผิดเพศนี่ผิดด้วยหรือนะคะ หรือว่าคนเราสามารถเลือกเพศที่เราต้องการไม่ได้หรือนะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่างมี ลูกเล็กๆคนหนึ่งนะคะเดินมาหาคุณพ่อแล้วก็ถามคุณพ่อคุณพ่อทำไมต้นไม้ต้องมีสีเขียวทำไมใบไม้ต้องมีสีเขียว พ่อก็ตอบว่า เออไม่รู้ แล้วลูกก็ไม่หยุดถามลูกก็ถามต่อว่าพ่อพ่อทำไมดวงอาทิตย์ต้องขึ้น แล้วอะไรทำให้ดวงอาทิตย์ตก พ่อก็ตอบว่า ไม่รู้ แล้วลูกก็ถามพ่ออีก พ่อพ่อพ่ออย่าโกรธผมนะ ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้พ่อเสียอารมณ์ ผมมีคำถามเยอะแล้วอยากจะถาม พ่อเยอะจริงๆ พ่อก็เลยบอกกับลูกว่า ลูกไม่เป็นไร ถามไปเถอะ ยิ่งถามลูกก็จะยิ่งเรียนรู้มากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถามให้มากๆนะคะ เราจะได้เรียนรู้มากขึ้นนะคะ มีบางคนถามว่าถ้าเราจะทำตัวเราเองให้เป็นอีกเพศหนึ่งเนี่ยผิดด้วยเหรอ ถ้าเราเกิดมาเราไม่อยากเป็นเพศที่เราเป็น เราเกิดมาเป็นผู้หญิง แต่เราอยากเป็นผู้ชาย เราเราเกิดมาเป็นผู้ชายแต่เราอยากเป็นผู้หญิง และเราจะเปลี่ยนเพศของเรา อันนี้ผิดด้วยหรือ จริงๆแล้วนะคะ ในโลกของเราทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ถ้าพระเจ้าไม่ได้เข้ามาเป็นผู้ชี้ถูกชี้ผิดนะ ทุกอย่างในโลกนี้ถูกหมดเลยค่ะ แต่เพราะว่าเรามีพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเรา พระองค์เป็นผู้บัญญัติศีลธรรม พระองค์เป็นผู้บัญญัติกฎบัญญัติต่างๆ ตั้งแต่สมัยปฐมกาลจนถึงสมัยของโมเสส เกิดหลักของศีลธรรมเกิดขึ้น ดังนั้น ศีลธรรมของมนุษย์นั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าเราโหวตเรายกมือเท่านั้นนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเสียงส่วนใหญ่ในสังคมโหวตให้กับมันว่ามันถูกแล้วมันถูก แต่อยู่ที่พระเจ้าเป็นผู้ที่จะให้คำแนะนำกับเรา ตั้งแต่การทรงสร้างของพระเจ้านั้นนะคะ พระองค์ทรงเริ่มสร้างมนุษย์คู่แรกพระเจ้าทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง และตั้งแต่ในพระคัมภีร์ปฐมกาลมาเราไม่เคยพบว่ามีเพศที่สามเกิดขึ้นในการทรงสร้างเลย ดังนั้นเราจึงมั่นใจและรู้ว่าการทรงสร้างของพระเจ้านั้นมีแค่สองเพศเท่านั้นคือเพศหญิงและเพศชาย ไม่มีความหลากหลายทั้งเพศตั้งแต่ที่พระองค์ทรงสร้างโลกเลยนะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลมากมาย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเปลี่ยนพระประสงค์ของพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงขึ้นมาเพื่อที่อาดามจะมีคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขา เพื่อที่อาดามเองนั้นจะได้มีภรรยา และพระเจ้าทรงสร้างหญิงขึ้นมาด้วยกระดูกซี่หนึ่งจากซี่โครงของผู้ชาย และพระเจ้าทรงปั้นเขาขึ้นมาด้วยดิน และพระเจ้าทรงระบายลมหายใจและใส่วิญญาณให้กับ มนุษย์ผู้หญิงคนนี้ นะคะและเอามาให้อาดาม ดูว่าคนคนนี้เหมาะสมไหมที่จะเป็นคู่พระพรที่จะเป็นภรรยาและคู่อุปถัมภ์ของเขา และอาดัมพึงพอใจในผู้หญิงที่เกิดจากกระดูก ซี่โครงของเขาเป็นอย่างมาก จึงตั้งชื่อเขาว่าหญิง นะคะ แต่พระเจ้าตั้งชื่อให้หญิงคนนี้ว่าอาดัม และเอวาผู้หญิงคนนี้จึงมีชื่อว่าเอวานะคะ และต่อมานะคะในปฐมกาล ในสมัยของอับราฮัม เราก็พบว่า มีเรื่องของการรักร่วมเพศเกิดขึ้นค่ะ จากเรื่องราวที่เราอ่านพบในเมืองโสโดมและโกโมรา นะคะทำให้เรารู้ว่า เรื่องการรักร่วมเพศนั้นไม่ใช่เรื่องสมัยใหม่ แต่เกิดขึ้นมานานแล้วค่ะ จนกระทั่ง สองพัน ปีให้หลังหลังจากสมัยของอับราฮัมนะคะ ก็เป็นยุคของอาณาจักรโรมัน มีซีซ่ามีจักรพรรดิหลายองค์นะคะที่ เป็นแบบนี้ค่ะ นะคะเป็นชายรักชายค่ะ จนแม้กระทั่งจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรกรีกนะคะ ที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ ก็ยังถูกสงสัยเลยนะคะว่าเขาเป็นจักรพรรดิที่มีนิสัยชายรักชายเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่ใช่เรื่องใหม่เลยค่ะ เรื่องชายรักชาย หรือการรักร่วมเพศดิฉันจะขออัญเชิญพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะที่กล่าวถึงเรื่องนี้ ในโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดนะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระพิโรธของพระองค์จากสวรรค์ ต่อความหมิ่นประมาทพระองค์ และความชั่วร้ายทั้งมวลของมนุษย์ที่เอาความชั่วร้ายนั้นบีบคั้นความจริง เพราะถึงแม้ว่าเขาได้รู้จักพระเจ้าแล้วเขาก็ไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้าหรือขอบพระคุณพระองค์แต่พวกเขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระและจิตใจโง่เขลาของเขาก็มืดมัวไป เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงทรงปล่อยให้ประพฤติการโสโครกตามราคะตัณหาในใจของเขาให้เขาทำสิ่งที่น่าอับอายต่อกายของกันและกัน เพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ ในข้อที่ยี่สิบหกนะคะเพราะเหตุนี้พระเจ้าทรงปล่อยให้เขามีกิเลสตัณหาอันน่าอัปยศ พวกผู้หญิงของเขาก็เปลี่ยนจากเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาติ ให้ผิดธรรมชาติไป ส่วนผู้ชายก็เลิกมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงให้ถูกตามธรรมชาติเช่นกัน และเร่าร้อนด้วยไฟราคะตัณหาที่มีต่อกัน ผู้ชายกับผู้ชายด้วยกันประกอบกิจอันน่าละอายอย่างยิ่ง เขาจึงได้รับผลกรรมอันสมควรแก่ความผิดของเขา และเพราะเขาเห็นว่าการรู้จักพระเจ้าไม่เป็นสิ่งสำคัญ พระองค์จึงทรงปล่อยให้เขามีจิตใจเสื่อมทราม และประพฤติสิ่งที่ไม่เหมาะสม พวกเขาเต็มด้วยการอธรรมทุกชนิด คิดทำชั่วแปลกๆ ไม่เชื่อฟังบิดามารดา ตรงนี้นะคะเรามาถึงจุดที่เราเริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าเมื่อความบาปนั้นพัฒนามากขึ้น ความขัดขืน พระประสงค์ของพระเจ้า ในมนุษย์ ก็ หนักมากขึ้นเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้ว เราเองสามารถที่จะเป็นที่รักของพระเจ้าได้ถึงถึงแม้ว่าเราจะมี ประวัติ หรือมีความคิดที่ไม่ถูกต้องมาก่อนเพราะว่าพระเจ้าพระองค์ทรงรักคนบาปทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศพระเจ้าก็ทรงรักเหมือนกัน ดังนั้น เราจึงควรที่จะก้าวข้ามความผิดหวังในอดีต ประสบการณ์แห่งความขมขื่นในอดีต เพราะว่าคนที่ มีประสบการณ์ของความหลากหลายทางเพศหรือว่าต้องการแปลงเพศหรือเปลี่ยนเพศ หรือไม่มีความสุข กับเพศที่ตนเองเป็นอยู่นั้นส่วนใหญ่จะมาจากครอบครัวที่มีปัญหา คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้ให้ความรักอย่างอบอุ่น อย่างเสมอภาค บทบาทของการเป็นคุณพ่อคุณแม่นั้นถูกบิดเบือน หรือว่า ลูกชาย แต่ไม่ได้รับความรัก จากคุณพ่อไม่ได้รับความสนิทสนมจากคุณพ่อแต่ในขณะเดียวกัน คนที่เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดในการเป็นผู้นำและในการ เลี้ยงดูลูกและครอบครัวนั้นกลับกลายเป็นคุณแม่นะคะ เมื่อมีลูกชายเกิดขึ้นก็เลยทำให้ลูกชายเนี่ย ไม่ไม่เห็นแบบอย่างที่ดีของเพศพ่อ ดังนั้น จึง ไม่มีความนิยมชมชอบในในในเพศชายของตนเอง ก็ไป บูชาเพศของคุณแม่เพศหญิงแทน นี่ก็คือเป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องการเบี่ยงเบนทางเพศนะคะครอบครัวที่มีลูกสาวก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะแม่ที่ไม่ได้ ทำบทบาทของแม่ที่ดี แต่กลับกลายว่าพ่อนะคะ เป็นเป็นพ่อที่ลูกสาวเทิดทูนบูชาแต่แม่ทำให้ลูกสาวเสียใจ แล้วก็ผิดหวังอย่างมากนะคะจนกระทั่งลูกสาวเองนั้น ดูถูกเพศแม่ดูถูกเพศหญิงของตนเองอยากที่จะ ทำตัวให้เป็นเหมือนคุณพ่อนะคะ นี่ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นมากมายในสังคมไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยหรือสังคมของชาวต่างชาติก็อย่างนี้เหมือนกันนะคะ อาจารย์เองเคยรู้จัก แล้วก็ได้พบกับคนที่เกือบจะแปลงเพศนะคะ แล้วก็ เคยเป็นทั้ง transgender นะคะเคยเป็นทั้งเกย์ เคยเป็นทั้งตุ๊ด นะคะมาก่อน แต่ในที่สุดเมื่อเขาได้พบกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เขาก็ สามารถที่จะกลับใจใหม่ แล้วได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์ กลับมาชื่นชมในความเป็นเพศชายของเขา นะคะ แล้วทุกวันนี้ เขากลายเป็นสามีที่ดีมากๆของภรรยา กลายเป็นพ่อ ที่น่ารักที่สุดของลูกๆ และ มากกว่านั้น เขาได้กลายมาเป็นศิษยาภิบาล ที่เกิดผลมากในคริสตจักรแห่งหนึ่ง ในประเทศสิงคโปร์และอินโดนีเซีย เราเห็นไหมคะว่า พระเจ้าทรงสามารถ พระองค์ทรงทำให้ ความผิดเพี้ยนนี้กลับมาสู่สภาวะที่ปกติตามการทรงสร้างของพระเจ้าได้ เพราะพระเจ้าทรงรัก คนบาปทุกๆคน และไม่มีใครเลยในโลกนี้ที่ไม่ได้เป็นคนบาป เราทั้งหลายเคยผิดพลาด เราทั้งหลายเคยคิดผิด เราจึงต้องพึ่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรา ปรับความคิดของเราให้ถูกต้อง ปรับทัศนคติของเราให้ถูกต้อง และปรับเปลี่ยนวิญญาณจิตของเรา ที่จะเป็นลูกของพระเจ้า ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และในที่สุด เราก็จะพบว่า ไม่มี ปัญหาอะไรที่พระเจ้าทรงแก้ไม่ได้ ดังนั้นขอให้กำลังใจนะคะกับทุกๆคน ที่มาถึงจุด ของความหลากหลายทางเพศ ว่าพระเยซูคริสต์เจ้ารัก ท่าน พระเยซูคริสต์เจ้ามาเพื่อ ช่วยท่านแล้วค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรด สถิตอยู่กับท่าน และตอบคำอธิษฐานของท่านในวันนี้